สวัสดีครับ วันนี้มาพบมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูวัยเก๋าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การสร้างโลโก้ อย่างง่ายๆ ด้วยโปรแกรม Illustrator นะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปเข้า โปรแกรม Illustrator ตัวนี้ก่อนนะ เมื่อเข้าโปรแกรมมาเสร็จเราก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกที่ Create New เราก็ไปกำหนดขนาดตรงนี้นะครับให้เป็นนิ้ว นะก็ความกว้างเท่ากับ แปด ความสูงเท่ากับ แปด นะครับ อันนี้ก็เป็น top หมดเป็น อาร์ จี บี Color ก็ได้นะ แล้ว Create เมื่อเรากำหนดพื้นที่การทำงานแล้วก็จะปรากฏหน้าจออย่างนี้นะครับ ก็ขนาด แปด นิ้วคูณแปด นิ้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มสร้างโลโก้กัน ให้เราไปเลือก นะเครื่องมือนี้ครับ Ellipse Tool พอเราเลือกเสร็จแล้ว ถ้าเรากะไม่ถูกนะ จะได้ขนาดไม่ถูกต้องนะ วิธีทำก็คือให้เราคลิกหนึ่งครั้ง แล้วเราก็มากำหนดตัวนี้นะให้เป็นขนาด สี่จุดสาม นิ้ว สี่จุดสาม นิ้วนะ กว้าง สี่จุดสาม สูง สี่จุดสาม แล้วคลิกที่โอเค นะครับ เราก็ไปใส่สีสักหน่อยนึง เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะไปสร้างอีกหนึ่งวง นะ ให้เราคลิกหนึ่งครั้ง เอา สี่จุดหก ละกันนะครับ สี่จุดหก สี่จุดหก อ่า เสร็จแล้วโอเค ก็จะปรากฏวงกลมหนึ่งวง ตรงนี้เราจะไม่ใส่สีนะ คลิกตรงนี้นะครับ ไม่ใส่สี อ่า ขอบ อ่า ขอบจะเอาสีอะไร สีน้ำเงินหรือสีอะไร เอาสีน้ำเงินก็ได้นะ อ่า ก็ได้ละ เสร็จแล้วเราไปคลิกที่เครื่องมือตัวนี้นะครับ selection tool ลาก นะ ให้คุมทั้งสองวง แล้วมาคลิกที่ align นะครับ แล้วเลือก center Horizontal แล้วก็ vertical align center ก็จะปรากฏอย่างนี้ อ่า นะครับ ตรงเส้นรอบนอกอาจจะใส่ เดี๋ยวนะ ก็เราอาจจะคลิกวงกลมอาจจะเพิ่มขนาดก็ได้นะ สมมติขนาดเท่ากับ ห้า อ่า เราก็ดูก็ได้อย่างนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย <coughs> เราคลิกที่วงกลมรอบนอกหนึ่งครั้ง นะ กด Ctrl C Copy แล้ว Ctrl F นะ เพื่อวางณตำแหน่งเดิม ณตำแหน่งของเขาเองนะครับ กดแป้น Shift กับ Alternate นะครับ แป้น Shift กับ Alternate ค้างไว้แล้วก็ย่อส่วนมา อ่าใช้ได้ประมาณนี้ อาจจะกำหนดเส้นขอบเท่ากับหนึ่งก็ได้นะเพราะตรงนี้อ่า หรือ อ่าให้ชัดขึ้นเท่ากับสองอ่า นะกดแป้น Shift Alternate ค้างไว้แล้วก็ลากมา เราก็ได้ย่อส่วนตัวนี้ออกมา เสร็จแล้วเราจะเริ่มพิมพ์ตัวอักษรนะคลิกที่ตัว T นะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะคลิกตัว T เราจะแบ่งครึ่งก่อนนะเราพิมพ์วงเราจะพิมพ์ข้อความสอง สองส่วนด้านบนด้านล่าง ให้เราไปคลิกที่ รูปนะ scissor tool ก็คือกรรไกรนะครับแล้วเรามาคลิกตรงจุดตรงนี้เพื่อแยกส่วนกัน คลิกหนึ่งครั้ง คลิกหนึ่งครั้ง อ่าเราจะรู้เลยว่าคลิกแยกส่วนแล้วเราคลิกที่ selection tool แล้วเรามาคลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง เห็นไหมเป็นกรอบสี่เหลี่ยมข้างบน แล้วคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งก็จะขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมอ่าแสดงว่าแยกส่วนกันละนะครับ ต่อไป เราก็จะมาคลิกที่ตัว T เดี๋ยวเราจะพิมพ์ตัวข้างบนนี้ก่อนเนาะ นะครับ เราคลิกที่ตัว T เราเอาเมาส์มาวางไว้ตรงนี้ สังเกตนะเมาส์มันจะแตกต่างกันนะครับเนี่ยจะต้องเป็นรูปลักษณะเหมือนกับเส้นผ่านะครับ ถ้าแบบนี้ไม่ได้ต้องแบบนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ก็จะปรากฏข้อความตรงนี้เราก็กดแป้น delete ไปลบก่อน แล้วเราก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการ เช่นในนี้น้อง in homemade อ่ากดเราจะทำแถบคลุมตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ระวังมันจะเพิ่มเหมือนกับเพิ่มตัวสอบใหม่ วิธีที่ง่ายสุดกด Ctrl A อ่านะมันทำแถบสีคลุม แล้วก็มากำหนดฟอนต์ เอาสัก สี่สิบแปด แล้วมากำหนดรูปแบบตัวอักษร นะสมมติเราเอาแบบนี้ก็ได้ นะปึ๊บอ่านะ เอ๊ะมันจะไม่อยู่กึ่งกลางเราก็มาคลิกตรงนี้ ให้เป็น center อ่าอ่าลองคลิกที่ selection tool ดูเห็นไหมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อ่าน้อง in homemade โอเค ถ้าเราจะต้องการให้มีวงกลมนะเราก็ copy วงกลมมาอีกวงนะครับแต่ในที่นี้เราไม่เอาเราให้ดูสวยๆอย่างเงี้ยนะครับต่อไปเราจะพิมพ์ข้อความที่อ่าโทษทีเราจะพิมพ์ใส่สีก่อนเราใส่สีด้วยใส่สีด้วยอ่าเราคลิก ทำแถบสีคลุมก่อน นะครับโอเค มาเลือกสีก่อน อ่าเลือกสีขาวเอาเลือกสีขาวปุ๊บ ได้ไหม ดูสิตัดกันไหมอ่าโอเคนะให้สีหวานๆหน่อย นะครับ ต่อไปคลิกที่ตัว T ท้ายเราก็มาวางไว้ตรงเส้นตรงนี้เหมือนกัน สังเกตตรงเส้นนะครับ อ่าเห็นไหมต้องเป็นแบบนี้นะลักษณะเครื่องหมายผ่าตรงนี้ คลิกหนึ่งครั้งเราก็พิมพ์ข้อความโทร ครับ พิมพ์เข้า สังเกตให้มันเป็นเครื่องหมายบวกให้เครื่องหมายไปทางขวานะครับ นะเอาเมาส์นะคลิกที่เครื่องมือ selection tool แล้วเอาเมาส์มาวางไว้หาจุดตรงตำแหน่งนี้มันจะมีมันจะมีหลายแบบนะไปทางซ้ายใช่ไหม ไปทางขวา นะครับ เราลากลงมาเพราะว่ามันจะไปซ่อนอยู่เราลากมา เนาะโอเคนะครับ เสร็จแล้วคลิกตัว T เข้าไปอยู่ข้างในก่อน ศูนย์ เก้าเก้า โอเค อ่าได้ละ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็กด คอนโทรล A นะ ทำให้ กึ่งกลางนะครับ อ่าโอเคอยู่กึ่งกลางแล้วเปลี่ยนฟอนต์หรือไม่หรือเปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสีอ่าเป็นสีขาว โอเคนะครับณตำแหน่งตรงนี้นะ สังเกตพอเราหงายท้องเราก็เอาเมาส์มาเอาเมาส์เมาส์มาวางไว้ นะครับจะสังเกตตัวเมาส์มันจะขึ้นข้อแตกต่างนะครับ เดี๋ยว ให้เราคลิกเครื่องหมายพอเราพิมพ์ข้อความเสร็จปรับสีเสร็จมาคลิกเครื่องหมายตรงเครื่องมือตรง selection tool นะครับให้มันเป็นลูกศรขึ้นอย่างนี้ นะครับแล้วดันขึ้นไปหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยสังเกตสีจางๆนะจะหงายท้องจะกลับด้านละเป็นโทแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ หาลูกศรที่เป็น ปรับขนาดปรับขนาดให้มันเล็กลง ปรับขนาดให้มันเล็กลง นะครับ อ่าโอเค อ่าได้ละเห็นไหมครับเสร็จแล้วเราก็ลากตำแหน่ง เลื่อนลงมาหน่อยให้มัน ให้ดู เป็นเส้นเดียวกันนะครับ อ่า ปึ๊บ อ่า โอเค อืม เห็นไหมตรงนี้นะ ถ้าเราพิมพ์ครั้งแรกมองเห็นตัวอักษรไม่ครบนะครับก็ต้องไปย่อส่วน หรือทำให้ลูกศรเป็นเครื่องเครื่องหมาย ไปทางขวาเลื่อน นะครับ ส่วนให้กลับด้านให้เป็นลูกศรขึ้นไปด้านบนนะ ต่อไปเอารูปมาใส่ไฟล์ place ลงไป แล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการ นะ สมมติเราเลือกรูปนี้นะครับ place ลงไป รอสักครู่รูปจะให้เราคลิกหนึ่งครั้งก่อนก็ได้นะครับคลิกตรงไหนก็ได้หนึ่งครั้ง อ่าแล้วค่อยย่อส่วน แล้วก็มาวาง อืม นะครับ โอเค อ่า เราต้องการที่จะพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมอีกไหม สมมติเราต้องการพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมก็ได้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งกด delete พิมพ์ bakery อ่า bakery ทำแถบสีคลุมสักหน่อย เปลี่ยนฟอนต์นะครับ เปลี่ยนฟอนต์แบบนี้ก็ได้ ใส่สีสีน้ำเงิน คลิก select tool แล้วก็เลื่อนนะให้รู้ว่า อ๋อ ทำเบเกอรี่ร้านร้านนี้ทำเบเกอรี่นะ อ่า โอเคเนาะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เซฟ เซฟไฟล์นี้จะเป็นไฟล์นามสกุล เอ ไอ นะครับ เป็น เอ ไอ ปึ๊บ อ่า ก็เป็นอันเรียบร้อยนะ คลิกที่โอเค อันนี้เราก็ไปสั่งปริ้นได้เลยนะเข้าไปเปิด เอ ไอ หรือถ้าเราต้องการเซฟเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ เซฟเป็นรูปภาพเก็บ ถ้าเราเซฟเป็น เอ ไอ กลับมาแก้ไขได้ ถ้าเราต้องการเซฟเป็น Export ก็ได้นะครับ เป็น Save for Web เป็นไฟล์ พี เอ็น จี เนาะ เป็นไฟล์ พี เอ็น จี ก็แล้วกันนะครับ โอเค พื้นหลังโปร่งใสนะครับ แล้วก็เซฟศูนย์ห้าโอเค แล้วก็เซฟไป โอเค อ่า ก็เป็นอันเสร็จ เกี่ยวเรื่องของการสร้างออกแบบโลโก้อย่างง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋านะครับ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ